สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีพุทธกุทุกคนพอๆกันคือเก่าพี่น้องซองน้องพายุพอๆกัน ตอน ตอนบ่ายเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ายสองบ่ายสามโมงนั่นแหละ กำลัง จะไปหาหน่อไม้แน่แล้วก็สิแหย่ไข่มดแดงแน่ ไปกับแม่มี่สองคนป้าพายุหน่อยอยู่นำ เหมือน ยาย มามาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้อิหยังแน่เนาะไปนี่ อันหมู่น่ะกินกินสงกรานต์ทุ่มทุ่มทุ่มเปิดตู้ทุ่มทุ่ม มากันสลองแต่ แต่เฮานั่น บ่ได้เฮ็ดหยัง เฮาบ่เฮาบ่มักว่าซะๆง่ายๆเลยเฮาบ่มักซุ่มมักแซวบ่มักแบบว่า ถ้าแบบว่าบ่มักแบบ กินซุ่มกินแซว บ่มักกินเหล้ากินเบียร์ว่าซะๆเฮานะ แต่แต่วัยรุ่นน่ะกินอยู่แต่ตอนนี้แต่มีครอบครัวแล้วบ่ได้อยาก หากเห็นเขาเจ้าแซวก็เป็นตาม่วนอยู่ดอกค่ะเฮาบ่มัก ไปกับแม่มีสองคนพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปนำกัน ถือกระตากระบุง หาเลาะหาหน่อไม้พี่น้อง หาอยู่หากินจ้า นี่ไงเบิ่งดู ไปกับแม่มีพี่น้องเอ้ยจักสิได้หรือบ่ได้ นี่ บ่แม่นหน่อไม้นี่ นี่
เขาก็ก็บ่ได้เอา
นี่พ่อก็ก็บ่ได้เอา ดัดเถอะจักสิเอาพี่สังพี่อ่ะ
นี่แล้วศูนย์แล้วเนาะ
อืม
ขาวมันเลยแต่ฉันบ่ได้จะมาเอา
ทางไหนดิเออทางใน หาหน่อไม้หน่อหมี่พี่น้อง อืม
โซน่ากันใหญ่เกิดปะ
อืม ไม่อยากขึ้นมาเอา
โอ้ยเชียวเชียว
เสียมสันนะ ห้องดาบมันหัก สิ้นสิ้นเบิดแหละ หาหน่อไม้ต่อพี่น้อง
ไปดิพี่น้อง มันมายำแรง
มันก็ชมกลางกันอยู่ขึบขึบเจ้าไปหาเลาะน่ะ อยู่หากินหาหน่อไม้ เฮานั้นความคิดเฮาน่ะเขามีครอบมีครัวแล้วเฮาเฮาบ่เฮาบ่มัก ไปซุ่มไปแซว มักอยู่เงียบเงียบ บ่มักไปอันนั้นหาน่ะอันแม่นั่นแหนงมันอยู่เทิงน่ะต้องเอ้ยนี่นี่นี่ แหนงมันอยู่เทิง
บ่แม่นว่าบ่มักดอกมัน มันกินกับเงินบ่หลายก็เลยกินแล้วก็เบิด
จงไว้ลูกซื้อขนมขนมซะบ่
บ่แม่นว่าบ่มักแต่ว่าเขา เงินบ่หลายเนาะมากินก็เบิดซะแล้ว
ถ้ามีครอบมีครัวน่ะมันบ่ได้สู้ไปแล้วมันก็เลยบ่ได้ไปเลย
กินแล้วเบิดแล้วก็แล้วเงินมาหาใส่
พี่น้องยอดหน่อไม้ อ้า เห็นแต่ปลายมัน นะ อ้าพี่น้องยอดใหญ่เลย เออกระดันเนาะ
อืม เหมาะยามนี้
หน่อไม้ยามนี้กระดัน พระเจ้านั้นได้กินหน่อไม้ไผ่ป่า แล้วนะฮะหน่อไม้ไผ่บ้าน นี่นี่แดงตัวนี้นี่ตัวใหญ่ดิ บ่ได้มีข้อกอซ้ำพี่น้องเอ้ย ไปกับซองไอ้น้องพี่น้อง
กูได้ไปส่องตัวสาวจอแบะมาจ้ะ
แบกเลย
มันคือหมดที่
เคาะออก เคาะนะก็จะว่าปรูปรีอยู่เนี่ย โอ้นะกินแซ่แซว แล้วนำ เนาะบ่ได้สู่ไปไปผัด ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ผัดเบิดซะ
อืม
ลูกลูกผู้อยู่เฮือนผัดบ่ได้กินหยัง แต่เป็นครอบมีครัวน่ะก็บ่ได้สู่ไปพี่น้องเอ้ยว่าง่ายๆซะ
ไปบุญนี้ที่เนี่ย
อืมบุญก็จังยาก หาตูดหาหยังไปสิ้นเบิดแล้วหากินหน่อไม้
เลี้ยงโอ้
อื้อพี่น้องเอ้ย หน่อไม้นะ ได้หลายเติบแล้วได้พี่น้อง โอ้ โอ้พอ เป็น หน่องามๆได้พี่น้องนี่ เรียกแกงพี่น้องเอ้ย เป็นหลายๆก็อยากมกผู้ใดมกก็ได้ใบตองอึดๆซะ ไม่มีเหินมาไวๆว่าซั่นพี่น้อง ป๊าด
ให้หัวอีนุ
จะมาใหญ่แท้เนาะ
นี่
สองพี่น้อง ป๊า
ให้
ดป๊าดพี่น้อง ขาวโอโซเลย ถ้าได้ซ้ำนี่เนาะมีแต่ต้มหะนะ
อืม
อืมเอามาซับซับซับ ก็เดียวพี่น้อง สอง ป๊าด
จักจันปีนี้บ่ได้กินเนาะ
จักจันอึด ทำไมมี จัดการ พอเดียวสองสองหยอดไปเลย
ทับแกก็ยาม เออเนื้อกับปาดออก มันเตรียมคือบท ทันสมัย ตบมันหวานเนาะ
อื ม
ตบมันหวาน
สะอ่อนเลยพี่น้อง งามแท้ หน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง อยากได้ดามเสียมบ่เป็นใจแท้ๆดามเสียมสั่น มันยังคอหัวคอหาง หุ่น หน่อไม้ซับอยู่ปวดปวดอยู่พี่น้อง สิใหญ่หรือสิน้อยก็เบิ่ง บ่แม่นมีบ่คือเสียงแจ๊บๆ
มันขาวได้
อือ จำนี่ก็ต้มเหรอผักอยู่ดอก นี่พี่น้อง หน่อไม้ สองอันบ่
ยักษ์ของเขา
ดำเสียมเพิ่นกันเนาะ
ขา
ดำเสียมมันสั่นมันหายาก อิหยังคือจอกๆนั่นน่ะ
ยักษ์
คือหน่อไม้แท้
ที่เกิด ที่ดีนะ โมเมนต์
ขึ้นไปหาอยู่เทิงพู้นก็ได้ มันมันมันว่างอยู่เนี่ย หาหน่อไม้ หาก็สิได้มาหานี่ได้พี่น้องผู้ชม แต่เก่านี่มีแต่ยายไป หาก็สิได้มาเคยมาเลาะหาหน่อไม้นี่ หือ ถ้ามันใหญ่ก็เอาคันมันน้อยก็บ่เอาได้ มันใหญ่ เขี่ยหาพี่น้อง
ตอนนี้ผมมีทางเลือก
อืม มีทางเลือกได้ตอนนี้ เสียมก็ได้ดามสั้นๆหาหน่อไม้ยามนี้ต้องดามเสียมยาวพี่น้องเอ้ย ดามเสียมสั้นนั่นบ่ได้ดอก คือเฮาเขี่ยหาทางในเด้ เพราะว่าทางในมันก็ อันใบมันปกมันก็ต้องมียอดหั้นนะ เฮาบ่ได้ไปหาหน่อไม้เหนือจักเทื่อ หึ หน่อไม้บ่ เทียมผัดถึงสันจ้ะ หน่อไม้ผัดหน่อไม้น้ำหลายๆพี่น้องเอ้ย
นะตัวนี้
นะ
ว่านี่
ใหญ่บ่
นี่
อืมมักใหญ่พี่น้อง
สองอันนะ
ผู้
สองอันเรียงกันเลย ตัวละขังก็มีสองอันเรียงกันสี่อันเลย
อืม ป๊าด
ก็เดียวสี่อันเลย
อยู่ทางในน่ะก็สิมีเนาะ
โอ้ยได้ปัน
จังแหละ นี่มาตีทางนี้ออก
ตีตัวนี้ออก
ไม่มี คิดนะเห็นหน่อไม้เอาบ่ได้ก็ก็ สู้ตาย เอา หน่อไม้สองหน่อไม้สามก้อนหนึ่งมีสี่ ก้อเดียวพอแกงว่าซะนะ
บ่คละอันก็สิบ่ทางสำหรับมีสี่อันสินี่
เหงาเดียว
อืมเอาเรียงสี่อัน
สี่อันนะ โอ้ย ทำเป็นดามเซียมนี่ก็ ตีเอา ข้างนอกก็สั่งให้ตีตี เอื้อยก็มีแต่ตี
โอ้โหตีสั่งตี
เปิดปือยืดมีแต่สั่งให้ตี จักหน่อยสักพักจักหน่อยก็กินน้ำไม้พระเอกอะบ่อยากดอกน้ำไม้ พอได้แล้วได้พี่น้องเอ้ย <coughs> ว้าวโธ่
อ่ะก็หลุมทำไมก็ ถามอันนี้นะ
สามอันบ่
เรื่องกันลงไปเลย
เอาแคบกูเนี่ย เห็นบ่พี่น้องผู้ว้าวโธ่ หาอันบ่เป็นสี่ ต้นนี้นะต้นต้นข้างนี้นะสาม จับปลาก่อน เกี่ยมาข้างนี้บัดเกี่ยมาทางหน่อไม้ อืม อืมเอ้
อืมเกาะมือ
ย อืมครับ อืม ดามเจียมกันนี่เนาะ เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ อืม
ลูกน้อยยาวนะเอา
อืม
ขาว
อืมขาว ว้าโธ่ กอเดียวพอแกง พอแกงไปเลยพี่น้อง กอเดียวพอแกง
เหงาเดียวหาอัน
หาอัน นอกหมู่ได้นี่
อืม โอ้มันขาว
อืม ป๊าดดูพี่น้อง ตอนนี้หน่อไม้ก็สิเหลือแกงเลยแหละ อ่ะ ป๊าดดูพี่น้อง
คนเอาในเด้อคือบ่ถึง
มีบ่
บ่เล่ม
เอาเดียวพอแกงได้พี่น้อง เอาแต่สาม เอาแต่สอง สองสามสี่ห้าหกหก เอาเดียวพอแกง เต็มกระตักพี่น้อง เจอหน่อไม้แต่เอาบ่ได้พี่น้อง ดามเสียมสั่นเอียมันอยู่ไกล
น้อยมันมันมันเคลียร์ห้าบ่เอา น่ะ
ได้อีกเลย
ไป
ได้แต่ปลาย
อืม หมดกลุ่มกันน้อย
เอาอีกเลย ดำเสียมพัฒสันจ้ะ หน่อไม้ก้อนนี่เอาก้อนเดียวพอแกงไปเลยพี่น้องเอ้ย ก้อนเดียวพอแกงไปเลยค่ะ อืม ก้อยเทิงหู ดึงออกแล้ว มันตะเลิด
บอกคือคุณ น้ำไม้อันนี้มันหมักออกกอใหม่ๆอันนี้โต นี่ตัวนี้ก็ที่ออก กอ
หน่อไม้เลยพี่น้อง กอเดียวนี่พอแกงไปเลย นี่ดิ ตัวนี้ใหญ่เติบเลยนี่ โอ้ย นี่เติบตัวนี้ ก็
สับกีบ มึงจะห้ามก็เสียงก็จะมีหมูมัน ก็มันคือสูงซ้อน
ซ้อนได้ค่ะ ซ้อนมันก็ซับยาก เบิ่งคือๆแท้ มันหักเสียมสั่นมันก็ยาก หน่อไม้อีแหละพี่น้อง เต็มกะต่าพี่น้องเอ้ย โพดโพ
ก็ใส่ยางตัวอย่าง
ต้องย่างหน่อไม้ถล่มกับหน่อไม้คือกัน
เออหน่อไม้กับที่มันก็คือ
พอดีเต็มกะต่า พี่น้องเมื่อ
กินบัด
บ่มุก
ยำทำแกง
บ่มุกกับแกงบ่แกงกับมุกเออไผเอา โอเคพี่น้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้ <laughs> ไม่สาวซื้อมาแหย่หมดแดง <laughs> ถือว่าตาย จบคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีแมงทุกผู้ทุกคนสบายดี อันนี้